หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงได้ตรวจยึดไม้พยูงนะครับซึ่งซ่อนเอาไว้ในรถตู้แล้วก็บ้านพักหลังหนึ่งเนี่ยนะครับเตรียมส่งขายต่างประเทศได้ของกลางไม้พยูง แปดสิบสี่ ท่อนมูลค่ากว่า เก้า ล้านบาทครับ พลเรือตรีอารักษ์แก้วเอี่ยมผู้บังคับการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงจังหวัดนครพนมได้รับแจ้งจากท่านผู้หญิงอภิรดียิ่งเจริญประธานโครงการรักป่าพยูงทำเพื่อแผ่นดินว่ามีแก๊งค้าไม้พยูงข้ามชาติลักลอบนำไม้พยูงไปซุกซ่อนไว้ในบ้านพักไม่มีเลขที่นะครับอยู่ที่บ้านเหล่าหมากผางหมู่หกตำบลท่าดอกคำอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬเพื่อเตรียมส่งขายต่างประเทศจึงสั่งการให้เจ้าหน้าที่วางแผนจับกลุ่มโดยอาศัยอำนาจตามกฎอัยการศึกนำกำลังเข้าตรวจค้นบ้านหลังดังกล่าวพบรถยนต์รถตู้นะครับยี่ห้อนิสสันสีเทาหมายเลขทะเบียนนหนูขอไข่สองแปดแปดแปดสกลนครจอดอยู่ข้างบ้านแล้วก็ไปค้นในรถนะครับพบไม้พยุงแปรรูปจำนวนห้าท่อนส่วนในบ้านไม่พบเจ้าของบ้านนะครับคาดว่าหลบหนีไปก่อนเจ้าหน้าที่จะมาถึงจึงได้เชิญนายคมมากฐินซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเหล่าหมากผางมาเป็นพยานในการตรวจค้นไปพบไม้พยุงแปรรูปสามกองนะครับทั้งหมดเจ็ดสิบเก้าท่อนภายในบ้านพักนับรวมได้ไม้พยุงทั้งหมดนะครับปริมาตร สามจุดศูนย์สี่สาม ลูกบาศก์เมตรมูลค่าการซื้อขายข้ามประเทศประมาณ เก้า ล้านบาทจึงได้ยึดไว้เป็นของกลางส่วนเจ้าของบ้านตอนนี้กำลังตรวจสอบอยู่นะครับเพื่อจะได้ออกหมายจับมาดำเนินคดีต่อไป